สูงวัยเริ่มต้นทำงานออนไลน์ ไม่มีรายได้ แล้วจะเอาอะไรกิน ถ้าคนที่มีงานประจำแล้วทำงานออนไลน์เป็นอาชีพเสริมคือดีมาก แนะนำทำให้ชำนาญทำให้มั่นใจว่าเลี้ยงตัวเองได้แน่ๆ แล้วก็ค่อยไปต่อ แต่ในกรณีที่ตกงานอยู่ แล้วตังก็หมด อายุก็เยอะ แล้วมาเริ่มทำงานออนไลน์ ซึ่งว่ากันตามจริงอ่ะ มันก็เหมือนจะเลื่อนลอยถูกไหม ไม่รู้ว่าจะได้เงินเมื่อไหร่ แลดูฝันลมๆแล้งๆอ่ะ มันก็จำเป็นที่จะต้องหาช่องทางอื่นควบคู่ไปด้วย ฉันน่ะเคยทำงานมาหลายงาน แต่ตอนที่เริ่มทำออนไลน์จริงๆ ก็ไม่ได้มีทางเลือกมากนัก เพราะอย่างที่บอกรุ่นใหญ่ไฟกระพริบ อยากสมัครงานก็ยากแล้ว ทำอะไรดีอะตอนนั้นก็คิดเยอะแล้วก็ทดลองเยอะมาก ก็เริ่มต้นหาของไปขาย
Wow.
ทำของกินไปขาย ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟัง มันก็ไม่ค่อยดีหรอก บางรอบอะส่ง10กลับ8แต่ตอนนั้นอะฉันก็มีโซเชียลมีเดียไง ก็เลยลองโพสต์ขายออนไลน์ ลงทุน packaging เลิศเลิศสติกเกอร์ใดๆ ไปเยอะอยู่ ทุกวันนี้ยังเหลือเก็บอยู่ในกล่องเลย เอาไว้ให้หลานเล่น เพราะว่ามันก็ขายไม่ค่อยดีเหมือนเดิมอะอย่างที่บอก บางคนอะบอกว่าฉันขายแพง แต่จริงๆ ฉันจะบอกว่า ฉันคิด cost แบบเป๊ะเลยนะ คิดค่าแรงตัวเองแบบโคตรถูก แถมบวกกำไรแค่5 บาท10 บาทอะเรื่องจริงก็คือ ฉันไม่รู้เลยว่าคนที่ขายถูกกว่าฉันมากๆนั่นอะเขาได้กำไรจริงไหม แล้วตอนนั้นฉันก็เปิดช่อง YouTube ช่องนี้แหละ เพราะว่าอยากจะทำช่องสอนหลานพูดภาษาอังกฤษไง ก็แบบงูงูปลาปลาที่สุดอะเห็นทุกคลิปวันนี้ว่ากะโหลกกะลาแล้วนะ ตอนนั้นยิ่งกว่าอีก ถ่ายก็ไม่ชัด พูดก็ไม่เป๊ะ แต่ด้วยนิสัยก็คือไม่ย่อท้อไง งมไปเรื่อยๆ เผื่อสักวันจะเจอขุมทรัพย์ใต้ท้องทะเล ไม่เกี่ยวเนาะ
อาโปชวนมาดูงานประจำวันของหนูค่ะ งานที่สนุกและวุ่นวายมากทุกวัน มีวันละ2รอบเช้าเย็น
อาโปหนูทำอะไรอยู่
แล้วด้วยความที่ขลุกอยู่ในโซเชียลมีเดียน่ะ ก็เลยไปเจออาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมากตอนนั้น ดูหน้าฉันเยลักษณ์ทายไม่ถูกใช่ไหม นักรีวิวสินค้าจ้า หรือที่พวกเธอชอบเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์นั่นแหละ ใช่แล้ว ก่อนที่ฉันจะมาเป็น Yai ฉันก็เป็นตัวแม่มาก่อน เรื่องจริงก็คือ ฉันอะเป็นผู้จัดการ จัดการจัดแจงวุ่นวายไปซะทุกเรื่อง แล้วก็เกณฑ์คนในบ้านมาถ่ายรีวิว คือเรื่องของเรื่องอ่ะมันเริ่มจากการเข้าไปดู ไปเจอกลุ่มคอนเทนต์อะไรสักอย่างตอนนั้นฉันจำไม่ได้ละ แล้วก็ไปเจอโพสต์ที่เขาหาคนรีวิวโชกุปังโชกุปัง รู้จักโชกุปังไหม ตอนนั้นฉันไม่รู้จักนะ ตอนนี้รู้แล้ว ฉันก็เลยลองส่งข้อมูลไปดู และนั่นแหละงานแรกของฉัน และมัน work ต้องบอกว่าปีนั้นน่ะ คือปังมากอินฟลูเอนเซอร์รายได้ดีจริง ๆ ตัดภาพมาที่กลางปีที่แล้ว จนถึงตอนนี้ ก็อย่างที่เขาบอกแหละ ใครๆก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหม คนก็เข้ามาทำกันเยอะ rate ค่าจ้างก็ถูกมาก พี่มิตรก็เยอะ ช่วงนี้ก็เลยเริ่มเลือกงาน เพราะถ้าไม่เลือกอ่ะ บางทีถ้าเราเจอมิตรเราจะจนกว่าเดิม
ใครที่ต้องทำงาน ลุกๆนั่งๆและโดยเฉพาะวัยรุ่นอย่างเรา
อากาศร้อนขนาดนี้อโปบ่นว่าน้ำไม่เย็น ต้องเปลี่ยนแก้วน้ำไปโรงเรียนให้อโปแล้วล่ะ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ทำต่อเนื่องมาเลย จนถึงตอนนี้ก็คือ Affiliate คือเราอ่ะก็รับรีวิวสินค้าใช่ไหม เราก็ติดตะกร้าบ้าง ติดลิงก์บ้าง ช่วงแรกเหรอ แต่พอทำคลิปลงสม่ำเสมออะช่วงหลังนี้มันก็ พอมีได้ค่าขนมอยู่นะ สรุปก็คือทางรอดของฉันตอนที่เริ่มทำงานออนไลน์ ก็คือการหารายได้หลาย ๆ ช่องทาง อย่างที่บอกไป เช่น หาของหรือว่าทำของไปฝากขาย หรือขายเองอะไรก็แล้วแต่ขายแบบออฟไลน์ หลังจากนั้นก็ลองเอามาขายแบบออนไลน์ดูบ้าง หลังจากนั้นก็หาสินค้ามารีวิวเพื่อทำ Affiliate แล้วก็ค่อยๆ สร้าง digital product ของเราไปเรื่อยๆ แต่ที่สำคัญที่สุดที่ฉันพูดบ่อยๆ ก็คือเราต้องทำไปเรื่อยๆ อย่าหยุด แล้วก็พัฒนาตัวเอง พัฒนาฝีมือ พัฒนาช่องทางของเราอะไปเรื่อยๆ เพราะถึงแม้มันจะยากอะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำไม่ได้ ใครที่กำลังคิดจะเริ่มต้นทำงานออนไลน์ แล้วคิดว่า แล้วเมื่อไหร่มันจะขายได้ แล้วยังขายไม่ได้จะเอาอะไรกิน ตอนนี้พวกเธอก็คงได้คำตอบแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์บอกฉันหน่อย ว่าพวกเธอมีช่องทางอื่นอีกไหม ฉันจะเลียนแบบบ้าง หรือว่าพวกเธอทำกันยังไง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า